แล้วนอกจากนี้อย่างที่บอกครับว่านอกเหนือจากทาง EU เนี่ยเขาในสภาเขาเนี่ยก็ลงมติประณามเราด้วยเสียงท่วมท้นก่อนหน้านี้ที่เป็นประเด็นร้อนเหมือนกันก็คือกรณีของสหรัฐที่เขาก็แบนวีซ่าเจ้าหน้าที่ไทย
ค่ะ
มีความเห็นออกมาหลากหลายนะครับอย่างนักวิชาการบางส่วนก็มองว่านี่แหละคือปัจจุบันโลกของเราเนี่ยมันแยกไม่ออกระหว่างเรื่องสิทธิมนุษยชน
ค่ะ
กับการค้าระหว่างประเทศถ้าเขาจะหยิบยกเรื่องสิทธิมนุษยชนที่เราทำแบบนี้นะฮะแล้วก็ขู่ว่าจะเอาเรื่องมาตรการทางการค้ามากดดันเราอย่างสหรัฐอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ทั้งที่เรากับสหรัฐและยุโรปเราเกินดุลแปลว่าเราได้เปรียบทางการค้าเขาอยู่นะฮะ
ค่ะ
มองหันกลับไปที่จีนเราขาดดุลกับจีนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้สุดท้ายเราโดนยุโรปแบนเราโดนสหรัฐแบนแล้วหันกลับไปหาจีนจีนก็ได้เปรียบทางการค้าเราอยู่แล้วเราจะเหลืออะไร
อ๋อ ค่ะ คำถามคือเราได้ประโยชน์อะไรจากการส่งชาวอุยกูร์กลุ่มนี้กลับให้ทางการจีน
นี่คือคำถามจากเสแมวด้วยนะฮะอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเสแมวบอกว่าต้องดูด้วยว่าสุดท้ายการที่เราส่ง
ค่ะ
40 ชาวอุยกูร์กลับจีนเนี่ยคำถามคือเราได้อะไรนะฮะ
อืม
โดยพลโทภราดรพัฒนถาบุตรนะครับอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติให้ความเห็นกรณีเอาอย่างล่าสุดรัฐสภายุโรปมีมติประณามไทยจากการส่งกลับอุยกูร์ว่าน่าเป็นห่วงนะสถานการณ์นี้เพราะว่าท่านบอกว่าสิ่งที่เราต้องตามอย่างใกล้ชิดเนี่ยเอาอย่างที่เขาลงมติกันในรัฐสภายุโรปเนี่ยสุดท้ายมันก็จะมีการนำเสียงนี้ไปส่งให้กับฝ่ายบริหารของ EU ต่อไปเกิดนี้เป็นสภายุโรปมีมติแบบนี้แต่เอาละมติออกมาเขาก็อาจจะส่งต่อไปให้ฝ่ายบริหารแล้วก็ต้องติดตามดูว่าแล้วฝ่ายบริหารเขาจะมีมาตรการออกมาตอบโต้ไทยอย่างไรต่อไปโดยเฉพาะเรื่องมาตรการทางการค้าน่าเป็นห่วงครับเสแม่บอกว่าเรากำลังจะเจรจา
ค่ะ ค่ะ อืม
FTA ด้านการค้าเสรีอยู่ซึ่งเรื่องของอุยกูร์เรื่องนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราไม่เข้าเงื่อนไขได้
อืม
สิ่งที่กังวลไปมากกว่านั้นก็คือการจำกัดวีซ่าเจ้าหน้าที่ไทยโดยสหรัฐมีกระแสข่าวว่าสหรัฐเขากำลังจะสื่อสารไปยัง EU เพิ่มอีกด้วยนะฮะเขาก็จะมีการส่งข้อมูลไปให้ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันมีมาตรการจำกัดออกมาเนี่ยไทยเราจะได้รับผลกระทบอย่างหนัก
ค่ะ
เพราะว่าเราเนี่ยจะมีข้อจำกัดเรื่องตัวผู้นำด้วยนะฮะ
อ๋อ
นี่ท่านยกตัวอย่างนะถ้าเกิดเขามีมาตรการเคาะออกมาเลยเวลาที่ผู้นำประเทศเราจะไปเจรจาทางการค้าเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาอย่าลืมนะเสแม่บอกเราเนี่ยได้เปรียบทั้งสหรัฐและ EU มาก่อน
ค่ะ
นั่นคือตลาดใหญ่ในการค้าขายของเราถ้าเกิดว่าเขาไม่เอื้ออาทรเราเหมือนเดิมเนี่ยมันจะส่งผลกระทบด้านการค้ามหาศาลฮะ
อืม ค่ะ
เสแมวท่านก็เลยแนะนำบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรวางตัวให้เป็นกลางนะครับยึดผลประโยชน์ของประเทศเราเป็นหลักยึดกฎหมายเป็นหลักยึดภาคีหลักของสหประชาชาติ
อืม
อย่าไปยึดว่าเอาใจจีนว่าอย่างนั้น
ค่ะ แล้วตอนนี้มันทันไหม
นะความหมายคือประมาณนี้
แล้วตอนนี้มันทันไหม
คือตอนนี้มันทำไปแล้วไง
ค่ะ
พอทำไปแล้วปุ๊บเสแมวก็บอกก็นี่ไงคนเขาเลยคิดไงโอ้โหแบบเราเนี่ยเอาใจจีน
อืม ค่ะ
นะเราส่งชาวอุยกูร์กลับเพราะเราเกรงใจจีนแต่พอเขาเตือนแล้วเตือนอีกเราก็ยังจะทำปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาก็จะมองว่าภาพลักษณ์ของไทยเนี่ยเอ็นเอียงไปทางฝั่งของจีน
อื
ยิ่งทำให้
ม
ผ่านคิดไปถึงก่อนนี้อ๋อหลิวจงอี้
อาจำได้
ลงมาถึงประเทศไทยลงพื้นที่ไปดู
เรื่อง call center ค่ะ
ชายแดนแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เขาลงมาถึงประเทศไทยเราได้เลย
อืม
ก็ยิ่งทำให้เขาคิดต่อว่าโอ้โหเรานี่เอ็นเอียงไปฝั่งจีนชัดเจน
อันเนี้ยอันตรายเลย ถ้าเราดูจาก Freedom House นะครับ เดิมเนี่ยไทยยังเป็นแค่ partly free คือยังมีส่วนที่มีสิทธิเสรีภาพ แต่ตอนเนี้ยมันก็กลายเป็น not free คือไม่มีสิทธิเสรีภาพ ซึ่งไปเหมือนกับประเทศเมียนมา ประเทศลาว ประเทศกัมพูชา และประเทศจีน อันเนี้ยส่งผลกระทบแน่ เพราะมันจะเป็นปัจจัยตัวบ่งชี้ว่าประเทศไทยเนี่ยมีปัญหาในเรื่องสิทธิมนุษยชนและก็เสรีภาพ มันก็จะไปบวกกับในประเด็นที่เราต้องการจะไปคุยเรื่องการค้าเสรี มันก็จะไปเป็นปัจจัยเชิงลบที่ไม่เอื้อที่เราจะไปพูดคุยต่อการเจรจา เพราะว่ามันกระทบเครดิตของการยอมรับซึ่งกันและกันใช่ครับ แต่เราขาดดุลการค้ากับจีนอย่างมากเลยนะ เท่ากับประมาณปีหนึ่ง2 ล้านล้าน ในขณะที่เราได้เปรียบทางสหภาพยุโรปประมาณ 150,000 ล้านถัวเฉลี่ยสหรัฐประมาณ 800,000 ล้าน ฉะนั้นตรงนี้พอเราเข้ามาทางจีนที่เราเป็นคนขาดดุลการค้าอยู่ แต่เราไปมีปฏิกิริยาตรงกันข้ามกับที่เราควรจะได้จากประเทศที่เราได้ดุลการค้า ตรงนี้ทำให้พวกที่ทำมาหากินกับสหภาพยุโรปนะครับ นักธุรกิจไทยเนี่ยที่ทำมาหากินกับสหภาพยุโรปกับสหรัฐตอนนี้อาการน่าเป็นห่วง
นี่ฮะท่านใส่แมวก็บอกดูแล้วอาการน่าเป็นห่วงนะว่าเขาจะมีมาตรการอะไรออกมาทีนี้เมื่อถามต่อว่าเอาอย่างล่าสุดเนี่ยคุณทักษิณยังแนะนำเลย
อืม ค่ะ
แก้ปัญหาโดยวิธีการอาจจะให้เรียกทูต EU มาเจรจาหน่อยจะได้ปรับความเข้าใจกันได้ไหม
ค่ะ อืม
ท่านภราดรบอกว่าจริงๆมันยังไม่ถึงขั้นนั้นการจะไปเรียกทูตเขามาเนี่ยเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้เราถูกประนามโดยทางรัฐสภาของยุโรป
ค่ะ
แต่มันยังไปไม่ถึงฝ่ายบริหารของสหภาพยุโรปนะ
แต่เดี๋ยวถึงแน่ล่ะ
แต่ว่าตอนนี้คือเขาแค่ลงมติกันในสภาก่อนท่านภราดรก็เน้นย้ำนะครับผลกระทบเนี่ยโดยเฉพาะการที่สหรัฐระงับวีซ่าเจ้าหน้าที่ไทยอันนี้หนักมากนะ
ค่ะ อืม
แล้วมันไม่ใช่ว่าเพิ่งจะเกิดขึ้นแต่ก่อนมันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว มันเคยเกิดขึ้นในอดีต เวลานั้นมันส่งผลหนักจนถึงขั้นว่ามีคนคนหนึ่งกำลังจะเป็นผู้นำของรัฐบาลไทยถึงขั้นสุดท้ายไม่ได้เป็นเลยอ่ะ
โอ้ถึงขนาดนั้นเลย
เพราะว่ามีการระงับวีซ่าของเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆอันนี้คือปัจจัยล่อแหลมนะและปัจจัยนี้มันถึงขั้นอาจจะส่งผลต่อสภาวะ ความเป็นอยู่ของรัฐบาลนี้ด้วยซ้ำเอาลองฟังดู
อ้อ
แล้วสถานการณ์เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ มันเป็นเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการระงับวีซ่างานการงดที่จะงดวีซ่าของ คณะรัฐมนตรีระดับสูงของเราเนี่ยนะกับฝ่ายประจำเนี่ยตรงนี้ถือว่ามีผลมากและมันไม่มีการเปิดเผยชื่อ ฉะนั้นตรงนี้มันจะเป็นความอึมครึมและมาตรการแบบอันเนี้ยที่ระงับเรื่องวีซ่าต่างๆเนี่ยมันเคยส่งผลทำให้คนที่เกือบจะเป็นผู้นำรัฐบาลของประเทศไทยเนี่ย ต้องไม่ได้เป็นผู้นำรัฐบาลเลย ฉะนั้นตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญล่อแหลมอันหนึ่งนะที่จะทำให้รัฐบาลต้องมีอันเป็นไป
อ่ะอันนี้เป็นความเห็นของเสแมวนะคะ
ครับ
ทางเสแมวก็บอกว่าเรื่องนี้มันน่าเป็นห่วงเราก็ต้องติดตามว่าเดี๋ยวจะมีมาตรการอะไรมาจากทั้งยุโรปจากทั้งสหรัฐเพิ่มเติมอีกไหมที่จะมากระทบไทยเนี่ยนะคะ
อืม
รวมถึงสถานภาพของรัฐบาลด้วยนะ
อืม
ที่เรื่องนี้มันอาจจะส่งผลถึงสถานภาพของรัฐบาลด้วย อีกคนหนึ่งที่ให้ความเห็นกับ PPTV เรานะคะ ก็คืออาจารย์สฤณีอาชวานันทกุลค่ะ ในฐานะนักวิจัยที่ศึกษาเรื่องธุรกิจกับสิทธิมนุษยชน อาจารย์บอกว่าไทยไม่มีอำนาจต่อรอง ทักท้วงว่าการที่สหรัฐแบนไทยเนี่ยทำไม่ถูกต้อง เพราะกรณีอุยกูร์เป็นจุดบอดหรือว่ารอยด่างของรัฐบาลจีน ในเรื่องของการเลือกปฏิบัติกดขี่ชนชาติอุยกูร์ค่ะ ขณะที่บางคนมองว่าเป็นการเข้าเมืองผิดกฎหมายผลักดันออกไปก็จบ
อืม
แต่นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องนี้ไง กรณีนี้มันเป็นเผือกร้อน มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนมายาวนาน ดังนั้นการที่รัฐบาลเนี่ยเลือกใช้วิธีส่งกลับชาวอุยกูร์ให้กับจีน ทั้งที่ประเทศไทยมีข้อมูลค่อนข้างน่าเชื่อถือว่าอุยกูร์ไม่อยากกลับทำให้กลายเป็นจุดอ่อนของไทยละค่ะเรื่องนี้ หลังจากนี้นะคะต้องรอดูว่าผลกระทบที่จะเกิดขึ้นคืออะไร แต่แน่นอนว่าหลายคนสามารถประณาม สหรัฐอเมริกาได้บอกว่าเนี่ยหน้าไหว้หลังหลอกหรือว่า ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง เพราะว่าไม่ใช่ว่าตัวเองไม่มีปัญหาหรือประเทศอื่นก็ทำอะไรที่แย่กว่าประเทศไทย
อืม
แต่ทำไมไม่ประนาม ส่วนหนึ่งอ่ะมันเป็นเรื่องของอำนาจการต่อรองระหว่างประเทศไง
อ๋อที่เรามีต่ำว่าอย่างนั้น
ค่ะ คือพี่ใหญ่เนี่ยเขาจะทำอะไรเรา
อา
มีอำนาจการต่อรองไปต่อว่าเขาอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ไง
เราไม่มีอำนาจต่อรอง เราก็เลยโดนหนักกว่าเพื่อน
แต่พี่ใหญ่เขาต่อรองเขาต่อว่าเราได้ใช่ไหมคะเวลาเราทำอะไร
อืม
ส่วนตัวอาจารย์สฤณีบอกว่า ท่านมองนะคะว่าการที่รัฐบาลเลือกใช้วิธีการในยุคนี้ที่เห็นชัดว่ารัฐบาลสหรัฐอเมริกาค่อนข้างจะฉายเดี่ยว มีท่าทีที่ชัดเจนว่าเกิดสงครามการค้าขึ้นแล้วในหลาย
กระบวนการครั้งนี้ เอาขึ้นเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาได้ดู
ๆ ประเทศทั่วโลกเนี่ยนะคะ
จะได้เห็นว่าบรรยากาศแบบนี้เราไม่กลัวหรอก
จึงเป็นที่มาของการตั้งคำถามว่า ตกลงแล้วเนี่ยประเทศไทยเนี่ย
ว่าประเทศใดดูแล้วจะมีปัญหาเพราะว่า
ได้อะไรจากการทำเรื่องนี้
มันฟ้องด้วยภาพอ่ะ
เพราะถ้าหากพูดถึงในแง่ของการค้าเนี่ยนะทุกคนก็รู้ว่าไทยขาดดุลการค้ากับประเทศจีนมากๆ
อ๋อ
แต่มีดุลการค้ากับสหรัฐอเมริกาแล้วก็ยุโรป เรื่องนี้ก็เลยต้องเป็นที่จับตาว่าทำไมล่ะรัฐบาลไทยถึงยอ
อืม
มส่งอุยกูร์ให้กับทางการจีนทั้งที่ก็รู้นะเราได้ดุลการค้าจากทางฝั่งยุโรปกับสหรัฐมากกว่าไทยได้อะไรจากเรื่องนี้ลองฟังดูค่ะ
อา ครับ อืม
ถามว่าอเมริกาทำอย่างนั้นน่ะมีสิทธิ์ทำไหมก็ต้องตอบว่าอำนาจต่อรองในเรื่องนี้ของเราเนี่ยไม่มีหรอกมันก็ค่อนข้างที่จะเหมือนถ้าเราจะไปทักท้วงว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องอะไรต่างๆเนี่ยนะคะมันก็ค่อนข้างที่จะ พูดง่ายมันพูดยากนะคะเพราะว่ากรณีอุยกูร์เนี่ยอย่างที่หลายท่านก็ทราบมันเป็นเรื่องเขาเรียกว่าเป็นจุดบอดละกันอ่ะอันนึงหรือว่ารอยด่างอันนึงของจีนละกันนะคะแล้วก็มีข้อถกเถียงมี การวิพากษ์วิจารณ์มานานมากๆหลายปีแล้วนะคะเรื่องของการ เรียกว่าเลือกปฏิบัติหรือกดขี่ ชนชาติอุยกูร์อะไรต่างๆนานาคือกำลังบอกกรณีนี้มันไม่ใช่เป็นกรณีคือบางคนนะมองเป็นแค่ว่าเฮ้ยก็เขาเข้าเมืองผิดกฎหมายนี่เราก็ผลักเขาออกไปก็จบแต่ว่าจะบอกว่านี้มันไม่ใช่เรื่องนั้นคือเพราะฉะนั้นกรณีนี้ที่ว่าง่ายๆมันเป็นเผือกร้อนอะในประเด็น การละเมิดสิทธิมนุษยชนมาอย่างยาวนานอยู่แล้ว
อาจารย์เสรณีก็พยายามจะบอกว่าประเด็นนี้ทั่วโลกเขาจับตามองมานานเรื่องของชาวอุยกูร์เนี่ยแล้วพอเราส่งกลับโดยที่เราบอกว่าโอ้เขาแค่เข้าเมืองผิดกฎหมายมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วการที่อเมริกาเข้ามาโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาถึงเขา
ค่ะ อืม
America First อะ
ค่ะ
แล้วเรามี Thailand First บ้างไหมคือเราได้อะไรไหมล่ะเราได้อะไรจากการที่เราส่งชาวอุยกูร์กลับบ้าง
ค่ะ อืม
ก็ตั้งคำถามแบบนี้แล้วอาจารย์เสรณีก็บอกว่าเอาจริงๆในปัจจุบันนี้คนไทยอาจจะไม่ค่อยตื่นตัวนะว่าเรื่องสิทธิมนุษยชนมันเกี่ยวกับเงื่อนไขทางการค้ายังไง
ค่ะ
นี่แหละมันกำลังจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ามันกลายเป็นเงื่อนไขแล้วเพราะทั่วโลกเขาบอกว่าเราเนี่ยไม่คำนึงถึงสิทธิมนุษยชน
ค่ะ
เขาก็เลยจะเอาเงื่อนไขทางการค้ามาบีบเราเห็น EU ไหมเขาลงมติประณามเขาเตรียมใช้เงื่อนไขนี้แล้วเห็นสหรัฐไหมนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะมีการใช้เรื่อง
อืม
สงครามการค้า
ค่ะ
ที่ใช้กับหลายประเทศแล้วจะมาใช้กับประเทศไทยด้วยว่าอย่างนั้นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับว่านี่คือกระแสของโลกที่เกิดขึ้นเรื่องของหลักสิทธิมนุษยชนเนี่ยเขาจะเอามาอ้างได้กับเรื่องของการค้ามันแยกจากกันไม่ได้เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราก็สุ่มเสี่ยงเรื่องนี้แน่นอนนะฮะ
ยกตัวอย่างให้เห็นภาพคืออย่างมีบางประเทศเนี่ยที่เขาใช้แรงงานทำงานหนักๆเนี้ยค่ะอย่างโรงงานเสื้อผ้าทำงานเป็นทาสแรงงานอย่างเงี้ย
อืม อืม
หลายๆประเทศเขาก็แบนนะคะ
ครับ
แบรนด์สินค้าจากประเทศนั้นๆอันนี้ก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเรื่องการค้ากับสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันอยู่คู่กันตอนนี้นะ
อืม อ่า ครับ